สวัสดีค่ะ มาพบกับเซลแนนอีกแล้วนะคะ วันนี้พามาชมรถ standard นะคะ ที่ใส่แม็กแล้วก็สามารถใช้ส่วนตัวได้ใช้บรรทุกก็ได้นะคะ นี่เลย ตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดนะคะ เขาเรียกว่ารุ่น spacecab S เป็นรุ่นเริ่มต้น ตัวนี้นะคะจะมีอยู่ 3 สีทั้งหมดนะคะ จะมีสีขาว สีเทาแลมโบนะคะ ก็ตามรูปนี้เลย แล้วก็สีบรอนซ์เงินนะคะ ตัวด้านหน้านะคะ ตัวนี้ standard เนี่ยข้างหน้ากระจังหน้าจะเป็นสีดำนะคะ ตัดด้วยสีเทานะคะนี่แล้วก็รุ่นนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ ไฟหน้าจะไม่ใช่ LED เนาะ Multi Reflector นะคะ ไฟหน้า ไปนะคะ คือคันนี้เนี่ยจริงๆแล้วจะเป็นล้อกระทะขอบ 15 แต่ลูกค้าสั่งแต่งใส่ขอบ 18 ตัวนี้จะใส่แม็กใบพัดขอบแดงนะคะตัวนี้นะคะใส่ไซส์2 4 5 4 5 R18 โหลดหน้า 2 หลัง 3 ตัวนี้ยางก็คือถ้าภาษาวัยรุ่นก็เรียกว่ายางแก้มเตี้ยนะคะ ตัวรุ่นเริ่มต้นจะมีไฟเลี้ยวมาที่ในส่วนของด้านข้างแผงประตูตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีโลโก้คำว่า Spec Cab ปะค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันค่ะ มือเปิดสีดำคือด้านในจะเป็นสีดำทั้งหมดนะคะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดา และตัวเริ่มต้นจะมีเกียร์ธรรมดา เกียร์ออโต้และเครื่อง 1.9 และ 3.0 แต่ตัวนี้จะเป็น 1.9 เกียร์ธรรมดา มีจอมาให้พร้อมเลย ตัวแคปด้านในนี่ค่ะ ตัวนี้ก็กว้างขวางนั่งสบายนะคะ ตัวนี้จะเน้นใช้ส่วนตัวก็ได้นะคะ จะใช้บรรทุกก็ได้นะคะ แต่ใส่แม็กแล้วก็อาจจะบรรทุกได้ไม่ได้เยอะมาก แต่ถ้าเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นตัวล้อเดิมอ่ะจะบรรทุกได้ประมาณ 1 ตันนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านท้ายค่ะ ลูกค้าเนี่ยอาจจะยังไม่เคยรู้บางท่านยังไม่เคยรู้นะคะว่าจริงๆแล้วตัวเริ่มต้นเนี่ยถ้าไม่ใส่ชุดแต่ง S Sporty เนี่ยตัวนี้จะไม่มีกันชนท้ายมาเลย ลูกค้าบางคนที่ยังไม่ได้ทราบเนาะคือถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นจะไม่มีกันชนท้ายมา กันชนท้ายเนี่ยจะเริ่มต้นด้วยรุ่นL นะคะ ตัวนี้จะเป็นเกรด S นะคะ เริ่มต้นด้วยที่ L แล้วก็ในส่วนของตัวกันชนท้ายเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะสามารถสั่งเซลล์ได้นะคะ ว่าจะอยากติดตั้งหรือว่าจะเอาเป็นกันชนที่แบบว่าไม่ใช่ของศูนย์นะคะ เราก็จะมีติดตั้งให้ค่ะ แล้วก็ฝากแคมเปญไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันเนาะคืออยากให้ดูรถเต็มๆนะคะ คือแคมเปญโปรโมชั่นนะคะ เริ่มต้นนะคะ แบบนี้ดาวอยู่ที่ 39,000 บาทนะคะ 39,000 แต่งเต็มได้แบบนี้เลย ขอลูกค้าไม่ติดเครดิตนะคะ ขอลูกค้าประวัติดีเนาะไม่มีผ่อนสินเชื่ออะไรก็ยังดีกว่านะคะ ตอนนี้แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะคะ คือราคานี้ถ้าไม่รวมชุดแต่งนะคะ ราคาอยู่ที่ 657,000 นะคะ มี 3 สี ถ้าสีขาว 650,000 ถ้าเป็นสีเทาเรมโบหรือสีบรอนซ์เงินจะเพิ่ม 7,000 บาทนะคะสำหรับโปรโมชั่นนะคะอยู่ที่ 39,000 บาทนะคะ แต่งได้ตามนี้เลย ถ้าพร้อมชุดแต่งรอบคันนะคะ โปรโมชั่นอยู่ 59,000 บาทค่ะ แล้วก็วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ